เคยไหมคะ ที่รู้สึกว่าออกกำลังกายเดิมๆมันน่าเบื่อไปหน่อย วิ่งก็เหนื่อยว่ายน้ำก็ต้องมีเวลาไปยิมก็คนเยอะไหนจะกลัวเจ็บข้อเจ็บเข่าอีก ถ้าใช่ งั้นมาลอง พิลาทิสกันดูค่ะ พิลาทิสเป็นการออกกำลังกายแบบแรงกระแทกต่ำ Low Impact ไม่โหดไม่หนักเกินไปแต่ได้ผลลัพธ์ชัดเจนเหมาะกับทุกคนจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่เพิ่งเริ่มออกกำลังกายหรือใครที่รูปร่างอาจจะยังไม่พร้อมวิ่งมาราธอนก็ตาม ที่น่าสนใจคือพิลาทิสถูกคิดค้นโดยโจเซฟ ฮิวเบิร์ตัส พิลาทิสชาวเยอรมัน จุดเด่นคือการฝึกกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว หรือที่เราเรียกกันว่า Core Muscles ซึ่งเป็นเหมือนศูนย์กลางพลังของร่างกายเลยค่ะ เวลาฝึกเราจะได้ทั้งความแข็งแรง ความยืดหยุ่นไปพร้อมกัน โดยอาศัยการกำหนดลมหายใจ การควบคุมการเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ ฟังดูอาจจะง่าย แต่บอกเลยว่าพอได้ลองทำจริง ๆ จะรู้สึกเลยว่าร่างกายเราได้ทำงานทุกส่วนแบบลึกๆ ทำไมคนถึงอินกับพิลาทิส ไม่ใช่แค่คนทั่วไปนะคะ แต่แม้กระทั่งเหล่าไอดอลเกาหลียังเลือกพิลาทิสเป็นการออกกำลังกายหลักๆ เลย เพราะช่วยฟื้นฟูอาการบาดเจ็บจากการซ้อมเต้น และเสริมให้การเคลื่อนไหวดูสวยมั่นคงและทรงพลังขึ้น ข้อดีที่คุณจะได้จากการเล่นพิลาทิส บุคลิกภาพดีขึ้นหลังตรงไหล่เปิดดูมั่นใจ สมดุลกล้ามเนื้อเคลื่อนไหวง่ายลดอาการตึงป้องกันบาดเจ็บ ช่วยแก้ออฟฟิศซินโดรมปวดหลังปวดไหล่พิลาทิสช่วยได้ โฟกัส สมาธิ เพราะทุกท่าจะเชื่อมกับลมหายใจทำให้ใจสงบขึ้น ร่างกายกระชับยืดหยุ่นคล่องตัวไม่ต้องเน้นแรงแต่ได้ผล หลักการหายใจของพิลาทิสง่ายมาก หายใจเข้าเตรียมร่างกาย หายใจออกออกแรง ก่อนเริ่มฝึกแนะนำให้ลองหายใจเข้าและออกยาวๆสัก2-3รอบเพื่อปรับสมดุลกายใจแล้วค่อยเริ่มค่ะ วิธีฝึกเบื้องต้นทำแต่ละท่า 8-15 ครั้งจำนวน 2 เซตทั้งซ้ายขวา แต่ละท่าพัก 20-30 วินาทีก่อนเปลี่ยน ค่อยๆโฟกัสที่การหายใจและความรู้สึกในร่างกาย สรุปคือพิลาทิสเป็นการออกกำลังกายที่ไม่โหดแต่ได้ผลจริง ทั้งสุขภาพบุคลิกภาพและจิตใจมาครบในตัวเดียว ใครที่อยากลองหาทางเลือกใหม่ๆ ให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นแบบปลอดภัย ไม่เจ็บข้อไม่โหดเหมือนคาร์ดิโอ ลองมาฝึกพิลาทิสไปด้วยกันนะคะ
ท่านี้เรียกว่า Side Lying Leg Lift หรือ Side Lying Leg Press บนเครื่อง Pilates Reformer ท่านี้มีประโยชน์ในการฝึกกล้ามเนื้อหลายส่วน ดังนี้ กล้ามเนื้อต้นขาด้านนอก Outer Thighs กล้ามเนื้อหลักที่ทำงานคือ gluteus medius และ tensor fasciae latae ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ด้านข้างของสะโพกท่านี้ช่วยให้สะโพกแข็งแรงและมั่นคงขึ้น กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว Core muscles กล้ามเนื้อหน้าท้องและหลังจะทำงานเพื่อช่วยให้ลำตัวนิ่งและมั่นคงตลอดการเคลื่อนไหว กล้ามเนื้อต้นขาด้านใน Inner Thighs กล้ามเนื้อต้นขาด้านในของขาที่อยู่ด้านล่างจะทำงานเพื่อช่วยรักษาการทรงตัวและป้องกันไม่ให้ขาเคลื่อนไหว ท่านี้ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของสะโพกและต้นขาได้อย่างดีเยี่ยม และยังช่วยเพิ่มการควบคุมกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวด้วย ท่านี้เรียกว่า Leg Circles บนเครื่อง Pilates Reformer ค่ะเป็นท่าที่เน้นความมั่นคงของแกนกลางลำตัวควบคู่ไปกับการเพิ่มความแข็งแรงและความคล่องตัวของกล้ามเนื้อสะโพกและขา กล้ามเนื้อที่ได้จากท่านี้ กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว Core muscles กล้ามเนื้อหน้าท้องส่วนลึก Transverse abdominis และกล้ามเนื้อหลังส่วนล่างจะทำงานเพื่อรักษาความมั่นคงของกระดูกเชิงกรานและหลังส่วนล่างการที่แคร่เคลื่อนที่ไปมาจะทำให้ท่านี้ท้าทายมากขึ้น กล้ามเนื้อต้นขาด้านในและด้านนอก adductors and abductors กล้ามเนื้อต้นขาด้านในและด้านนอกจะทำงานเพื่อควบคุมการหมุนของขาให้เป็นวงกลม กล้ามเนื้อสะโพกและก้น hip flexors and glutes ท่านี้ช่วยเพิ่มความแข็งแรงและความยืดหยุ่นของข้อต่อสะโพกและกล้ามเนื้อที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวของสะโพกและขา โดยรวมแล้วท่านี้เป็นท่าที่ยอดเยี่ยมสำหรับการสร้างความแข็งแรงและความมั่นคงของแกนกลางลำตัวและสะโพกไปพร้อมๆกันค่ะ Pilates Reformer Lunge หรือ Pilates Reformer Split เป็นท่าที่ยอดเยี่ยมสำหรับการเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อช่วงล่างของร่างกาย ท่านี้จะช่วยฝึกกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ ดังนี้ กล้ามเนื้อสะโพก glutes โดยเฉพาะอย่างยิ่งกล้ามเนื้อ gluteus maximus จะทำงานหลักในการดันแคร่ carriage ออกไปและดึงกลับเข้ามา กล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า quadriceps กล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าของขาที่อยู่ด้านหน้าจะทำงานอย่างหนักเพื่อรักษาความมั่นคงและยืดเข่า กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง hamstrings กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังของขาที่อยู่ด้านหน้าก็มีส่วนช่วยในการเคลื่อนไหวนี้ กล้ามเนื้อน่องที่เท้าด้านหน้าโดยเฉพาะ gastrocnemius และ soleus จะทำงานเพื่อช่วยรักษาการทรงตัว กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว core muscles กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวซึ่งรวมถึงกล้ามเนื้อหน้าท้องและหลังส่วนล่างจะต้องทำงานตลอดเวลาเพื่อช่วยให้ร่างกายมั่นคงและตั้งตรงซึ่งช่วยให้คุณ รักษาท่าทางที่ถูกต้องและทรงตัวบนแคร่ที่กำลังเคลื่อนที่ได้
ท่านี้คือ leg press บนเครื่อง Pilates Reformer ค่ะเป็นท่าที่เน้นการสร้างความแข็งแรงและความมั่นคงให้กับกล้ามเนื้อส่วนล่างของร่างกายโดยเฉพาะอย่างยิ่ง กล้ามเนื้อสะโพกและก้น glutes ท่านี้จะใช้กล้ามเนื้อก้นเป็นหลักในการดันแคร่ carriage ออกไปและดึงกลับเข้ามา กล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า quadriceps กล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าจะทำงานเพื่อช่วยยืดขาให้ตรงและควบคุมการเคลื่อนไหว กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง hamstring กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังจะช่วยควบคุมแรงต้านและดึงแคร่กลับเข้ามา กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว core muscle กล้ามเนื้อหน้าท้องและหลังจะทำงานตลอดเวลาเพื่อรักษาความมั่นคงของลำตัวและป้องกันไม่ให้หลังส่วนล่างโค้งมากเกินไป ท่า leg press นี้ถือเป็นท่าพื้นฐานของพิลาทิสที่ช่วยให้คุณมีช่วงล่างที่แข็งแรงและมั่นคงมากขึ้นได้ค่ะ
ท่านี้เรียกว่า Side Splits บนเครื่อง Pilates Reformer เป็นท่าที่เน้นการบริหารกล้ามเนื้อขาและแกนกลางลำตัวโดยเฉพาะกล้ามเนื้อที่อยู่ด้านในและด้านนอกของต้นขาค่ะ กล้ามเนื้อที่ได้จากท่านี้ กล้ามเนื้อต้นขาด้านใน Adductors กล้ามเนื้อส่วนนี้จะทำงานหนักที่สุดเพื่อควบคุมการเคลื่อนไหวของแคร่และดึงขากลับเข้ามา กล้ามเนื้อต้นขาด้านนอก Abductors กล้ามเนื้อที่อยู่ด้านข้างของสะโพกเช่น gluteus medius จะทำงานเพื่อช่วยดันแคร่ออกไปด้านข้าง กล้ามเนื้อสะโพก glutes กล้ามเนื้อก้นจะช่วยรักษาการทรงตัวและให้แรงในการเคลื่อนไหว กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว Core Muscles กล้ามเนื้อหน้าท้องและหลังจะต้องทำงานอย่างต่อเนื่องเพื่อรักษาความสมดุลและควบคุมการเคลื่อนไหวของร่างกายไม่ให้แกว่งไปมา การฝึก Side Splits เป็นวิธีที่ดีเยี่ยมในการเพิ่มความแข็งแรงและความยืดหยุ่นของต้นขาไปพร้อมๆกันค่ะ ท่านี้เรียกว่า Pilates Reformer Pike ครับ หรือบางครั้งก็เรียกว่า Pilates Plank to Pike บนเครื่อง Reformer ค่ะ ท่านี้เป็นการฝึกที่เน้นความแข็งแรงของแกนกลางลำตัว Core เป็นหลักและยังช่วยฝึกกล้ามเนื้อส่วนอื่น ๆ ด้วย กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว Core Muscles ท่านี้จะใช้กล้ามเนื้อหน้าท้องทั้งหมดทั้งส่วนบนส่วนล่างและด้านข้างโดยเฉพาะ rectus abdominis six pack และ transverse abdominis กล้ามเนื้อหน้าท้องส่วนลึกสุดทำงานอย่างหนักเพื่อดึงสะโพกขึ้นและลง กล้ามเนื้อหัวไหล่และแขนการทรงตัวด้วยปลายแขน forearms บนกล่องช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของหัวไหล่และแขน กล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า quadriceps กล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าจะทำงานเพื่อช่วยให้ขาตรงและมั่นคงตลอดการเคลื่อนไหว กล้ามเนื้อสะโพก glutes และกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง hamstrings ทั้งสองส่วนนี้จะทำงานร่วมกันเพื่อยกสะโพกขึ้นและลงในท่าพาย ท่านี้ถือเป็นท่าที่ค่อนข้างท้าทาย เพราะต้องใช้ความแข็งแรงและการควบคุมกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวสูงมากค่ะ ท่านี้คือ Pilates Reformer Frog ค่ะหรือบางครั้งก็เรียกว่า Knees to Chest เป็นท่าที่ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของแกนกลางลำตัวและกล้ามเนื้อขาได้ดีมากค่ะ กล้ามเนื้อที่ได้จากท่านี้ กล้ามเนื้อหน้าท้องส่วนล่างเป็นกล้ามเนื้อหลักที่ทำงานหนักมากในท่านี้โดยเฉพาะเมื่อคุณดึงหัวเข่าเข้าหาหน้าอกท่านี้ช่วยให้กล้ามเนื้อหน้าท้องส่วนล่างแข็งแรงขึ้น กล้ามเนื้อต้นขาด้านใน adductors การที่ต้องรักษาขาให้อยู่ในแนวเดียวกัน และดันแคร่ออกไปจะช่วยฝึกกล้ามเนื้อต้นขาด้านใน กล้ามเนื้อสะโพก hip flexors กล้ามเนื้อสะโพกจะทำงานร่วมกับหน้าท้องเพื่อดึงขาเข้าหาลำตัว ท่า Frogs เป็นท่าที่เน้นความแม่นยำและการควบคุมการเคลื่อนไหวเพื่อให้มั่นใจว่าคุณกำลังใช้กล้ามเนื้อหน้าท้องทำงานอย่างแท้จริง และหลีกเลี่ยงการใช้กล้ามเนื้อหลังส่วนล่างมากเกินไปค่ะ